สวัสดีค่ะ มีหลายคนที่ติดตามข่าวราชวงศ์อังกฤษ สงสัยว่าอะไรที่ทำให้เจ้าชายแฮร์รี่ดยุคแห่งซัสเซกหรือเจ้าชายเฮนรี่ ชาลส์ อัลเบิร์ต เดวิด พระราชโอรสพระองค์เล็กในสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักร ผู้สูงศักดิ์กลายเป็นเจ้าชายจอมแฉ จนยอมสร้างและขายคอนเทนต์ของตัวเองและครอบครัวแลกกับเงินมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ขุดคุ้ยออกมาให้ชาวโลกได้รับรู้ ทั้งผ่านการสัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ ซีรีส์ทาง Netflix Harry and Meghan มาจนถึงการตีพิมพ์หนังสือ Spare ที่แปลว่าตัวสำรอง BBC บอกว่า Spare บันทึกความทรงจำของเจ้าชายแฮร์รี่ สร้างความสั่นสะเทือนต่อสถาบันกษัตริย์ของอังกฤษ ก่อนการวางจำหน่ายฉบับภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา เนื้อหาในหนังสือหลายเรื่องที่การเดียน สื่ออังกฤษและนิวยอร์ก โพสต์ สื่ออเมริกัน เผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ 5 มกราคม อีกทั้งโฆษณาตัวอย่าง บทสัมภาษณ์พิเศษของสถานีโทรทัศน์ ITV ของอังกฤษ กับเจ้าชายแฮร์รี่ ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สุดของสื่อในอังกฤษ ตั้งแต่หนังสือพิมพ์แนวสีสันของอังกฤษ ไปจนถึง BBC บางคนก็สงสัยว่าที่พระองค์ออกมาทำอะไรแบบนี้ เป็นเพราะปมตัวสำรอง หรือ Spare ตามชื่อปกหนังสือเล่มล่าสุด จนทำให้อิจฉาพี่ชายที่จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ก่อนตามลำดับ จนมาได้เมียจอมบงการที่ศีลเสมอกัน และท้ายที่สุดตัวเลขมหาศาลแลกกับเนื้อหาที่ไม่มีใครร่วงรู้มาก่อนของราชวงศ์ที่มีผู้ติดตามข่าวมากที่สุดในโลก แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือเรื่องจริง เพราะนี่คือการฟังความข้างเดียวของคนที่พร้อมจะขุดคุยเรื่องของตัวเองและครอบครัวมาขาย ในขณะที่สมาชิกครอบครัวอีกฝั่งที่ถูกกล่าวหากลับนิ่งเงียบ ไม่ตอบโต้ตามกฎของราชวงศ์ว่าไม่บ่นไม่อธิบาย never complain never complain เจ้าชายกล่าวโทษสื่ออังกฤษว่าทำลายชีวิตส่วนพระองค์ แต่ตอนนี้พระองค์กลับใช้สื่อที่พระองค์อ้างว่ารังเกียจมาทำลายตัวเองด้วยเนื้อหาที่ชวนกระอักกระอ่วนใจในหนังสือ Spare เพราะทั้งหมดที่ทำไปก็ล้วนสะท้อนทัศนคติด้านในตัวเองลึกๆ ที่มีต่อครอบครัวไม่ว่าจะลบหรือบวก แต่ดูเหมือนชาวโลกจะได้รับรู้เรื่องราวลบๆ ทั้งเรื่องการใช้ยาเสพติด กัญชา เห็ดเมา ปมตัวสำรองพี่ชายที่คนเป็นน้องนำรายละเอียดมาเปรียบเทียบในแง่มุมต่างๆ ตั้งแต่เรื่องของการนั่งเครื่องบิน ที่ว่าพ่อกับพี่ชายต้องนั่งเครื่องบินคนละลำด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย แต่ไม่มีใครสนใจว่าตัวสำรองจะไปกับใคร ไปจนถึงการเปรียบเทียบเรื่องที่อยู่อาศัย และเรื่องที่น่าประหลาดใจที่สุด คือคำกล่าวอ้างในบันทึกนี้ ที่ว่าเจ้าชายวิลเลียม พระเชษฐาทำร้ายร่างกายพระองค์ต่อหน้าเมแกน พระชายา ไปจนถึงการตราหน้าพี่ชายว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจที่ตัวเองต้องแข่งขันอยู่ตลอด เพราะมีสถานะแค่ตัวสำรองเท่านั้น ตอนที่ให้สัมภาษณ์ในรายการ Good Morning America เจ้าชายแฮร์รี่พยายามส่งสัญญาณความรู้สึกที่มีต่อพี่ชายว่าเป็นทั้งพี่ชายที่รักและศัตรูอันเป็นผลมาจากการที่ตัวเองเป็นแค่ตัวสำรองของพี่ที่เป็นรัชทายาทผู้สืบทอดราชบัลลังก์เนื้อหาใน Spare ที่หลุดรั่วออกมาเกือบหมดเล่ม 416 หน้ามีตอนที่เขียนบรรยายภาพตอนที่เมแกนไปถึงที่ประทับของบ้านเวลส์ของ Prince of Wales เจ้าชายวิลเลียมและเจ้าหญิงเคทว่าถึงกับอ้าปากค้างเพราะความล้ำค่าของสถาปัตยกรรมศิลปะบนผนังเฟอร์นิเจอร์และหนังสือที่ไม่อาจประเมินค่าได้จนต้องร้องว้าวออกมาซ้ำๆเจ้าชายบอกว่าพระองค์และเมแกนคิดกันเองว่าที่ประทับของบ้านเวลส์จะมีพวกโคมไฟกับเฟอร์นิเจอร์ของไอเกียเหมือนอย่างที่ตัวเองเพิ่งซื้อตอนเซลล์โดยบัตรเครดิตของเมแกนผ่านทางเว็บไซต์ sofa.com เป็นคำพูดที่สื่อวิจารณ์ว่าเจ้าชายแฮร์รี่ทำเหมือนกับไม่เคยไปฝั่งที่ประทับของพี่ชายและไม่เคยวิ่งเล่นในวังเคนซิงตันมาก่อนส่วนที่หนักที่สุดทัวร์ลงมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาใน Spare ที่ถูกมองว่าคือการเขียนเป้าสังหารตัวเองด้วยการนำความลับทางทหารมาเปิดเผยในเชิงโอ้อวดว่าตัวเองสังหารนักรบตาลิบันในอัฟกานิสถานไปถึง 25 คนพันตรีริชาร์ดเคมอดีตทหารแห่งกองทัพอังกฤษบอกว่าการตัดสินใจเผยรายละเอียดในการปฏิบัติการทางทหารของปรินซ์แฮร์รี่คือการทรยศต่อคนที่ไปร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยและยังเตือนด้วยว่าการทำแบบนี้เหมือนการเขียนเป้าไว้ที่หลังตัวเองเพราะบักกิงแฮมเลิกรับผิดชอบการอารักขาความปลอดภัยให้ปรินซ์แล้วนับตั้งแต่ไม่ยอมแบ่งเบาภารกิจของราชวงศ์การเอาเรื่องลับมาขายคือการทำลายความปลอดภัยของตัวเองไม่ต่างอะไรกับการยิงขาตัวเองเพราะมันจะปลุกเร้าคนที่อยากแก้แค้นและพยายามลงมือด้วยขณะที่พันตรีบ๊อบสจวตอดีตผู้บัญชาการทหารอังกฤษในบอสเนียที่เคยได้เครื่องราชปัจจุบันเป็นสสพรรคอนุรักษ์นิยมใช้คำว่าน่ารังเกียจเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ดูเหมือนผู้ชายที่มีความได้เปรียบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเจตนาทำลายตัวเองและสถาบันและผมก็แค่คิดว่ามันน่าเศร้าเพราะมีคนอีกมากที่ไม่มีโอกาสในชีวิตแบบเดียวกับปรินซ์แฮร์รี่มันก็เลยน่าเศร้าสลดไปหมดหากนี่คือการวางหมากและวางแผนขายคอนเทนต์และสร้างแบรนด์แฮร์รี่แอนด์เมแกนให้ชาวโลกได้รู้จักเพื่อหวังถึงประโยชน์ต่อไปในอนาคตทั้งสองคนก็อาจเริ่มต้นได้ไม่สวยนักเพราะแทนที่ชาวโลกจะสงสารแฮร์รี่แอนด์เมแกนก็กลับเทใจไปสงสารเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าหญิงเคทและสมาชิกราชวงศ์ทั้งหลายที่โดนเสียบกันไปทั่วหน้าแทนหนักสุดคือเจ้าชายวิลเลียมตามมาด้วยเจ้าหญิงเคทพระเจ้าชาร์ลที่3ควีนคาเมล่าที่ล้วนมี story ในหนังสือเล่มนี้ในสังคมอเมริกันอาจมีการแฉกันเป็นเรื่องปกติการสร้างคอนเทนต์เรื่องราวของตัวเองและครอบครัวเป็นรายการเรียลิตี้สุดขั้วแบบครอบครัวคาร์เดเชียน ก็อาจเป็นเรื่องปกติ แม้ในบางสังคมมันอาจคือเรื่องไร้สาระ แต่เรื่องราวของชนชั้นสูงระดับราชวงศ์ไม่ค่อยมีใครนำมาเปิดเผยนัก มีคำถามมากมาย อะไรทำให้พรินซ์แฮร์รี่ต้องทำขนาดนี้ ลามไปถึงความเมแกนที่ต้องกลายเป็นนางมารร้ายที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร เราก็ยังได้รับข้อมูลเพียงด้านเดียวอยู่ดี